โอเคอ่ะวายเน้นๆ โอ้โห สวย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆ มากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็กลับมาเจอกันที่เกมหมาจองเวกันจ้ะแม่โอ้โห มาเจอกันกับตระกูลนี้อีกแล้วนะคะซึ่งตัวนี้จะมี2ตัวเนาะเป็นมาจองเว1กับมาจองเว2แต่เอจะบอกว่าปังสะบัดช่อทั้งคู่เลยจ้ะจริงงานนี้เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันดีกว่านะจ๊ะว่า bet โอ้โหหลักหมื่นคุ้มจัดคุ้มเลยอยากจะบอกว่า bet เริ่มต้น100 บาทจุกๆของเราเนี่ยมันจะจุดจะจึ้งจะปังทำกำไรได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะจ๊ะมาลุ้นกันดีกว่าจดเลยจดเลย โอเคอ่ะวายเน้นๆโอ้โห สวยเลิศสวยจึ้งหลักหมื่นแบบคุ้มๆของแท้จ้ะมา ไปกันต่อไปกันต่อเรื่อยๆยาวๆสาว สวย เอามาอีกจ้ะ จวดมาเลยขอแบบเน้นๆวายรอบนี้อ่ะสวย ไปกันต่อมาเน้นเน้นเน้นจัดเน้นจริงของแท้จ้ะคือด้วยความที่ในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์เนาะก็จะแบบเล่นง่ายแตกปังสะบัดแบบนี้เลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไปด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยเนาะสาวโอเคสวย 30,000 กว่าคุ้มๆกันไปละเราก็จวดต่อไปจวดต่อไป เน้นๆจ้ะ โอเคสวย ยาวกันไป จวดไปอีก จะไหลอีกไหมจะจวดอีกหรือเปล่ายาว เน้นจัดเน้นจริง วายรอบนี้ดอกนี้ก็คือคุ้มเลยสาวโอเค มาบสวยอย่าบอกนะนั่นไงของแท้เข้า scatter ไปเลยโอเคงานนี้มาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าแบบ12รอบ12ดอกของเราเนี่ยจะทำกำไรได้เท่าไหร่คือถ้าหากว่ามันทำกำไรได้เยอะและเราพอใจก็จะจบเกมไวนิดนึงแต่ถ้าหากว่าไม่พอใจงานนี้โอ้โหยาวแน่นอนอย่าโอ้นึกว่าจะซ้อน scatter ตกใจตกใจ วายรอบนี้ตรงนี้เน้นๆไปอีกดิแม่ ขอไหลอีก โอเค สวย ไปกันต่อไปกันต่อ โอเคคุ้ม คุ้มจ้ะ คุ้มเลย โอเค เลิศมากแม่ วายดอกนี้ก็แบบเน้นเน้นเน้นเลย มาบสวย โอ้โห เลิศจุดนี้ 8,700 แบบคุ้มๆจ้ะแล้วคือตัวมันฟรีของเรายังเหลืออีกเพียบอ่ะ ดูท่าดูทรงแล้วจบจาก scatter น่าจะได้แบบจบเกมถอนตังเลยเนี่ย เพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็ 40,000 กว่าไปละ ใครที่รู้สึกว่าเยอะแล้วพอใจแล้วคือจบเกมถอนตังได้เลยอ่ะจุดนี้จริง โอเค สวย ไปกันต่อ โอ้โหเรื่อยๆยาวๆ อือหือ ขอแบบวายเน้นๆ ไหลอีกไหม เออ อ่ะไปกันต่อไปกันต่อ อือหือ สวย เหลือแค่รอบเดียวรอบสุดท้ายจ้ะ โอเค ก็เลิศก็จึงก็จวดก็แบบเอาเรื่องอยู่ ก็คุ้มนะจ๊ะ เอาดีๆ แป๊บเดียวกำไรคือพุ่งไปที่ 50,000 กว่าแล้วนะ อ่ะ งั้นวันนี้เราเล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนกันละกันนะเนาะ ไม่เล่นกันต่อแล้วดีกว่าจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย